เป็นเบาหวานประมาณสัก10 กว่าปี หมอจ่ายยามาตลอด สัญญาวันละเม็ดเบาหวานมันขึ้นอยู่เรื่อยจาก 150 ขึ้นมา 200 กว่าประมาณ 5-6 ปีนะ แล้วพอมาปีที่ 7 หลวงพี่ก็เลยมาฉันวีแกนเนื้อสัตว์ไม่ได้ฉันเลย มีแต่ผักแล้วก็ข้าวกล้อง นมก็ไม่ได้ฉันไข่ก็ไม่ได้ฉัน ฉันแต่ผัก เพราะฉันวีแกน 100% แล้วก็มาพันภูษาพันผ้าประมาณเดือนหนึ่ง ไม่มีเนื้อแรงมันก็คงที่แล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละหน่อย เพราะว่าสังเกตจากการเดินเดินแล้วไม่เหนื่อย ก็เจาะเลือดเบาหวานจาก 270 280 เนี่ยลงมาเหลือ 130 หมอก็งงเลยว่าไม่ได้ฉันยา แล้วทำไมมันลงมาเหลือ 130 ได้ หมอแปลกใจ แต่หมอก็ไม่ได้ถามว่าไปทำอะไรมา พอมาช่วงหลังสักประมาณปีหนึ่งก็มาฉันอย่างเก่า มาฉันเนื้อนมไข่แล้วทำนองเนี้ยไม่ได้ฉันวีแกน นั่งวงวีแกน ข้างๆเขามีวงสุกี้อะไรก็เอามาฉัน แล้วปรากฏว่าน้ำตาลมันก็ขึ้นมา ตอนนี้มันก็ขึ้นมาสูงถึง 270 280 อย่างเก่า แล้วคราวนี้ไปหาคุณหมอ คุณหมอตอนนี้จ่ายยาเบาหวานวันหนึ่ง4 เม็ด แล้วก็คุณหมอบอกว่าตอนที่ไม่ได้ฉันยาน่ะแล้วถ้าเลือดเนี่ยมันลดลงมาเหลือ 130 เนี่ย ไปทำยังไง หมอเขาบอกให้กลับไปทำอย่างเก่า ให้มาฉันที่วีแกน หมอไม่รู้เพราะไม่ได้บอกแล้วหมอไม่ได้ถามว่าไปทำอะไรมา แต่หมอเพียงแค่บอกว่าให้ไปทำอย่างเก่า โอ้ยเกานี่เป็นมาตั้งแต่ปี 37 อาการข้ออักเสบข้อเท้าก่อน พอมาเป็นหลายครั้งมากก็มาเป็นข้อมือ โอ้ยปวดมากก็หลายชั่วโมงนะ ต้องแช่น้ำแข็งนะถ้าแช่น้ำแข็งแล้วจะสบายขึ้น ตอนที่ไปอยู่ที่นอร์เวย์เกากำเริบไม่ได้นอนตั้ง2 วัน ไม่ได้ติดยาไป ก็เลยเอามือเนี่ยไปแช่น้ำเย็น เพราะว่านอร์เวย์เนี่ยมันติดลบ 10-20 องศา น้ำก๊อกเปิดมาเนี่ยเย็นเฉียบเลยอ่ะเอามือเนี่ยไปแช่เย็น ปรากฏว่าพอแช่เย็นเนี่ยไอความปวดเนี่ยมันหายไปเลย แล้วคราวนี้พอเกากำเริบปั๊บก็จะชอบแช่น้ำเย็นแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนอาหารอาการมาเรื่อยจนกระทั่งเป็นที่ข้อเข่าก็จะมาหาหมอขอยากินก่อน พอกินยาปั๊บแก้อักเสบได้เลยแล้วมันก็จะไม่เป็น ช่วงที่มาทำวีแกนเนี่ยก็ไม่กำเริบ ตื่นกลางคืนขึ้นมาเข้าห้องน้ำหลายปี ตอนแรกก็หงุดหงิดมากเพราะว่าตื่นหลายครั้ง ตื่นมาแล้วนอนไม่ค่อยหลับนานเป็น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงทรมาน แล้วมันก็นอนไม่ค่อยอิ่มมันไม่สดชื่นตั้งแต่ฉันวีแกนมานี่นะนอนรวดเดียวเลยไม่เข้าห้องน้ำตื่นมาทีก็ตี 4 ตี 5เลยก็กลับมาฉันเนื้อเป็นปัสสาวะกลางคืนก็กลับมาอย่างเก่าถ้าฉันวีแกนเข้มงวดเนี่ยนอนรวดเดียวเลย ไม่ลุกปัสสาวะ4 ทุ่มถึงตี 5เลย ดีหลับลึกตื่นมาสดชื่น ดีมากเลยพอใจมาก ปี 2 ปีหลังเนี่ยจะเหนื่อยง่าย หายใจไม่ทันเดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยนะ ก่อนฉันวีแกนเนี่ยเดินสบายๆนี่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ช่วงฉันวีแกนอาการเหนื่อยไม่ค่อยมีนะ แล้วก็ยังเล่นกีฬาอื่นได้ต่อมีแรงใช่ เที่ยวขาวีแกนน้ำหนักหายไปก็ประมาณ 5 โลนะลงไวมากเลยนะ กลับไปฉันเนื้อเนี่ยน้ำหนักขึ้นไวมันแล้วมันจะแน่นก็มันจะอึดอัดถ้าฉันวีแกนเนี่ยจะดี ไปฉันเนื้อเนี่ยไม่เหมาะกับคนอายุมากแล้ว พอไปฉันวีแกน 100%เนี่ยนะความแน่นจะลดลงสบายตัวขึ้น เสียงแหบเป็นมาประมาณสัก10 ปี แหบไม่ทุกวันแต่ส่วนมากจะแหบแล้วก็ไม่รู้สาเหตุการแหบไม่ได้ตรวจหลังจากฉันวีแกนเนี่ยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่าเสียงไม่แหบ เสียงมันใสขึ้น ไม่มีเสลดเสียงใสๆอย่างเงี้ยน้อยปกติจะเสียงแหบ คนที่เป็นเบาหวานนะหลวงพี่ฉันยามานานแล้วก็ยาเนี่ยไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าฉันมาหลายปีเบาหวานก็ไม่ลด แต่พอมาลองฉันวีแกน2 เดือนเนี่ยเราเนี่ยปรากฏว่าเบาหวานลดลงจนกระทั่งคุณหมอพอใจ ทั้งที่หยุดยาเบาหวาน ฉันวีแกนเนี่ยมีส่วนช่วยอย่างมากในเรื่องของเบาหวาน